บางทีก็เป็นเรื่อง คือเมื่อวานก็ได้ยินมาแว่วๆครับว่ามีปลากระเบนเนี่ย
อ่ะ
ตายหลายตัว
อ่ะ
เราก็ยังสงสัยนะครับว่ามันเป็นอะไรมันเกิดอะไรกันขึ้น
เออ เออแต่เราคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันต้องเมื่อวานมีข่าว23แต่วันนี้มันกว่าแล้ว
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะตาย
ตัวใหญ่
เออเออเออดูดิดูดิเต็มที่เลยเต็มที่เลย ถ้าอย่างนี้เราปล่อยในคลองเราไม่ได้มันก็เน่าใช่ไหม
ครับก็เอาขึ้นมาแล้วก็แจ้งให้ประมงจังหวัดทราบดีกว่า
อืมอืม
นะครับเผื่อ ทางนั้นเขาจะได้ไปเอาไปตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์ชนิดนี้
เขาต้องตรวจสอบที่ในกระเพาะมันอยู่แล้วไง เอากระเพาะ
เนี่ยจะฟ้อมแล้วจะฟ้อมแล้ว
ประมงจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้านะครับที่เรา มาพบภาพแบบนี้ คือ มันไม่น่าเชื่อว่าสัตว์ขนาดนี้นะครับมันอยู่ใต้ผืนน้ำไปคือเราแทบไม่มีโอกาสได้เห็นเลย แต่พอเราได้เห็นมันก็เห็นในสภาพที่ต้องตายนะฮะ มันหลุดมัน
น้อยๆเลย
เมื่อวานก็มามีมาครับเมื่อวาน
ชายหาดเมื่อวานนี้บางกุ้ง
เจอตรงไหนอะครับเมื่อวาน
หน้าวัดบางกุ้งมั้งเห็น
เพราะว่ามันตายแต่มันเป็นเพราะอะไรไม่ผุดขึ้นมา
เป็นน้ำป่ะ
มันไม่หายใจ แต่ปลากระโห
คนก็เหมือนกันเราไม่หายใจก็ตาย ความมันจะลื่นกว่าท้องมันเรียบ
เดี๋ยวปล่อยเชือก
โอ้ยตอนไหนบนอยู่
ไปหนึ่งสองสาม มาอีกคนนึง
ช่วยใครช่วยหน่อยครับผม
วัยรุ่นแรง
ไอ้มือไปไหนแล้วป้อง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะเพิ่งไงบ้างเดี๋ยวไม่ใช่หลายๆคนหน่อย
ไหวป่ะลุง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวระวังหนึ่งสองโอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยวเชือกจะหลุด
ไม่ไหวดิไม่ไหวดิ
ไม่เป็นไรครับ
หลายๆคน หลายๆคนยกเลยหลายคน
เชือกจะหลุดไม่ไหวแล้วเชือกจะหลุดแล้วนะพี่เชือกจะหลุดแล้วนะผูกใหม่ไหม
ไม่หลุดครับ
เมื่อกี้มันเหมือนจะหลุดแล้ว
มันรูดเฉย
รูดมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นะ
ยังไม่มีใครลงไปช่วยอีก
มาสองหลายคนเดี๋ยว เอาไว้หนึ่งสองเฮ้ย เอาหนึ่งสองเอ้ย
ได้ฝืดแล้ว
ดีแล้วมัน
ช่วยกันครับช่วยกันครับ
ขึ้นบนเลยเหรอ
เอ้ย หนึ่งสอง โอ้โหช่วยยกหน่อย
เดี๋ยว
มันท้องมันก็ฝืด
ยกขึ้นยกขึ้นเอายก ขึ้นก่อน
เอานะเดี๋ยวนะเอาเสียบ ตัวนี้ก็ติดเดี๋ยว
ติดตรงนั้นมันขั้นกระไดก็ต้องช่วยกัน พอหัวคนนึง แล้วก็ดึงตูดดิเอา
หนึ่ง
สองหนึ่งสอง
หลุดแล้ว
หนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เห็นไหม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
พอแล้วโอ้โห เจ้ากระเบนตัวนี้ค่อนข้างใหญ่มากครับ กระเบนราหูนะครับก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของแม่น้ำแม่กลองนะครับ กระเบนชนิดนี้นะครับก็มีความใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกนะครับ ซึ่งสามารถ มีน้ำหนักได้ถึง600กิโลกรัมนะครับตามสถิติ ตัวนี้ก็น่าจะหลายร้อยกิโลอยู่นะฮะ
ตัวนี้สมบูรณ์นี่ตัวไอตัวที่นู่นมันเป็นแผลหมดเลยที่ออกข่าวยังขมบอยู่เลยรอย
โดนอะไรตอด
ไม่ตอดมันเป็นแผลมันเป็นโรคเลย
โอ้ยนี่กินไม่ได้
ตัวนี้ถ้าเกิดวัดความยาวจาก ปลายปากถึงนี่นะจะ
3 เมตร 50ครับ
ได้3 เมตรกว่าครับเกือบ4 เมตร คือปลากระเบนนะครับจะมีลักษณะที่ค่อนข้างสำคัญตรงนี้อยู่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเงี้ยงนะครับที่ถ้าเกิดว่าใครไปถูกเข้านะครับก็ จะเกิดอันตรายค่อนข้างมากเพราะว่าจะมีพิษนะครับที่ทำให้เกิดความปวดอย่างรุนแรง และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้แต่ปกติสัตว์ชนิดนี้นะครับเป็นสัตว์ที่รักสงบแล้วก็หากินอยู่ใต้ผืนน้ำเลย การที่พวกมันตายได้เยอะขนาดนี้เนี่ยคงจะต้องมีปัจจัยอะไรสักอย่างนอกจากที่เขาจะมีเงี้ยงช่วงนี้นะครับช่วงหางเนี่ย จะเป็นหนามที่มีปริมาณมากมายนะครับ ซึ่ง มีความแหลมคมมากๆนะฮะ เมื่อกี้พี่โดนไปแล้วพี่ขอดูมือหน่อย นะครับนี่ก็คือ เมื่อกี้พี่เขาพยายามดึงหางขึ้นมานะครับก็บาดมือนิดหน่อย
โทษนะครับ
ก็คือไม่โดนเงี้ยงก็ไม่เป็นอะไรลักษณะในการดำรงชีวิตเขาก็จะอยู่นะครับใต้ผืนน้ำติดไปถึงพื้นดิน และเขาก็จะว่ายนะครับขนานไปกับพื้นดินไปเรื่อยๆ และ ก็จะเป็นการหาอาหารโดยการที่ถ้าเกิดพบเหยื่อนะครับก็ใช้นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นช่วงปากนะครับที่ตรงนี้จะเป็นฟัน มากมายที่ถ้าดูแล้วน่ะเหมาะสำหรับการ บดการอะไรมากกว่า จะเป็นการดูดนะครับดูดเหยื่อเข้าไปในนี้ ขนาด2 เมตร 10 เซนครับ
เอาไปห่างเลย เอาคนก็ได้เอาคนดีกว่าเพราะว่าบางตัวหาง
ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโคนอีกทีก็ได้
ใช่ เอาตัวเลย สุดตัวไงสุดตัวกี่เมตร3 เมตร 88ครับ
ได้นะครับ
3 เมตร 88ครับ
โอเคครับ
โคนหาง หางเลย นั่นแหละ
ตรงเส้นผ่าศูนย์กลางตัวเลยครับเดี๋ยว
ถอยถอยถอย
ถอยแล้วถอยถอยอีกถอยอีกดึงอีกดึงอีก
2 เมตร 8 เซนครับ
ว่าเช้าเนี่ยสองตัวตัวหนึ่งเน่าแล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งกำลังขมบขมบแล้วก็ทายเห็นเลย แต่มันเป็นแผล เขาจุดขาวๆตรงด้านหลัง
ตรงไหนครับที่ยังขมบ
อยู่ตรงแม่กลองทางช่องวัดช่องลมทางด้านนี้
ยังไม่ตาย
กระเบน
ยังไม่ตายอีกตัวหนึ่งก็ยังลอยขมบขมบอยู่
สลดใจค่ะ
จะลอยได้ไงมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เพราะว่าไม่อยากให้ต้องมาสูญเสีย สัตว์ใหญ่ๆแบบนี้สัตว์น้ำที่ใหญ่ๆแบบนี้
ปกติพี่เคยเห็นพวกกระเบนราหูน้ำจืดพวกนี้บ้างไหมครับ
เคยเห็นมาก็หลายปีมากแล้วก็ตัวแค่กระทะตาลก็ว่ามันใหญ่แล้ว แต่วันนี้มาเห็นตัวนี้ใหญ่มาก ประมาณ 400 โลได้เนี่ยตัวนี้ใหญ่มาก
พี่ลำไยก็แสดงว่าอยู่คู่กับผืนน้ำนี้มาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ ตั้งแต่เด็กค่ะ
พบมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของพวกเจ้าพวกนี้บ้างไหมเคยเห็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เคยเห็นก็ ที่แม่น้ำเคยเห็นนะยามที่มีลมฉิวๆนะปลาพวกนี้จะมาขึ้นล่อน ล่อนหน้าน้ำล่อนหน้าน้ำเหมือนกับว่าเล่นคลื่นอ่ะ จะล่อนกันแป๊บแป๊บหน้าน้ำเนี่ยที่เคยเห็นเนี่ยแต่ตัวเขาไม่ใหญ่มากนะแต่ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ก็คงร่อนไม่ไหวแล้วอ่ะก็คงอยู่ใต้
ครับ
เนี่ยใต้คลองใต้แม่น้ำเนี่ย
คงต้องฝากนะครับ ทุกๆคนช่วยกันคิดนะครับว่ามันตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรกันขึ้น แล้วเราควรที่จะหยุดคิดอะไรกันหน่อยไหมนะครับ เพื่อรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้
เพราะสมบัติของ
ไม่งั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเรายัง ปล่อยให้เป็นแบบนี้ สิ่งมหัศจรรย์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้คงจะหายไป